เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
วันนี้วันเกิดคุณแม่นะครับ แล้วก็เป็นวันรับรถด้วย ดูเจ้าของรถนะครับ ยังบ่ตื่นเลยอ่ะ คุณชาย ฮัลโหล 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 โอ้ เย็นแล้วครับทุกคนตื่นแล้ว ไหนเสร็จแล้ว สวยไหม รอเลย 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 ตามแก้มเลย
ลูกกำลังจะหลับ
ไม่ผอมลงนี่หว่าเอาอะ
จริงเหรอ
เออจริง อ่า ว้าวชุดสีขาวทั้งสามคนเลยอ่ะ วันดีหรือเปล่า วันดีเนาะ
ใช่
ง่ายอันนี้คนนี้อ่ะ คนนี้อ่ะ อ่ะ
ฮัลโหล
คนหลับรอรถคนหนึ่งมาชูมือได้
มาดูหน้าดิ
น้อง น้อง หลับแล้วโอ้ไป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 
ลูก
โอ้ลงมาแล้ว
ใหญ่มากเลย
ว้าว
ชมพู
เอามีของขวัญวันเกิดด้วยครับ จากศูนย์ เอ็ม จี นะครับว้าว
วันเกิดวันเกิดคุณแม่แล้วก็พรุ่งนี้วันเกิดคุณลูกครบหนึ่งเดือน ใช่
ว้าว หายตื่นแล้ว
สิบเอ็ดโมงโอ้
นายเขาไม่นอนแล้ว นอนเนี่ย เข้ามาแล้วก็ไม่นอน ออกไปเอารถก็นอนนะ